ตลาดนัดวันอาทิตย์ครับ ขุนไกรพลาซ่าครับ ตลาดนัดโคกกระแสนะครับ ทุกวันอาทิตย์ครับ ทุกวันอาทิตย์ ร้านชูชิก็มีนะครับ ครับ ครับครับครับ ปลาทูครับปลาทูหมดแล้วปลาทู
ของเยอะๆเราไม่ไลฟ์สดหรอก
อ๋อ
น้อยๆเรามาไลฟ์
เอาคนคนมันเยอะ
ไปไลฟ์เค้กเย็นให้หน่อย
หมูหมูครับหมู
ไปไลฟ์เค้กเย็นให้หน่อยค่ะ
โอ้
วันที่หนึ่งมาเอาเด้อดิ
เอาวันที่หนึ่งมันบ่สิบ่ห้องไห้คือเขาบ่ <laughs> เห็นอยู่บ่เขาถือวันนี้ก็ห้องไห้
แค่หมูบดบานเลย
แม่นบ่อหย่างว่าศูนย์ศูนย์นะโอ้ยเงือดแห้ง โรตีครับโรตีโรตีเจ้าเก่าหมานบ่มื้อนี้หมานบ่หมานอยู่คือบอกคอยแท้เนาะหมานอยู่เนาะ ของเถือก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 
มานี่
ครับ
ให้ความ
ครับ
บ้านองโต
อะไรครับ
ยศาองโต
โอ้ยซ้ำของไม่เท่านะครับบายเป็นยังไงครับ ผลไม้ครับข้าวโพดต้ม ขายดีบ่เสียพานี่นะ คัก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 ตัว เนื้อวัวครับเนื้อวัว ร้านเครื่องสำอางนะครับสวยงาม แม่ครับเลือกเลยครับเลือกเลยครับ เลือกดูเลือกดู แม่ค้าไปใช้เบิร์ดที่ร้านนี่นะ ทุกอย่างสิบบาทครับร้านสิบบาทนะครับนี่ว่างอยู่นี่สิบบาททั้งหมดครับนี่ มันค่ำนะครับผมคนเริ่มบ่มีแล้วครับ ร้านผักครับร้านผัก ใหม่จากรถสดจากสวน แมนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ชูชิครับชูชิ ทาโกยากิ ขายดีป่ะแม่เห็นเหลือตัวเดียวแล้วนี่ ตัวเดียว ไก่เขย่าเงินล้านครับไก่เขย่าเงินล้าน คิว ไก่เขย่าเงินล้านนะครับเด้อใครสนใจแฟรนไชส์ติดต่อเพิ่นได้ครับผม
เดี๋ยวจะปวดเลยเนี่ย
เมื่อกี้คนเต็มหน้าร้านเพิ่นได้เลยครับเมื่อกี้นี่นะ ใครสนใจติดต่อเจไล่ ร้านปลาทูเจ้าเก่า ขายดีไว้แม่ บอบอบอมื้อนี้ บอบอขึ้นสองเทื่อแล้วนี่นะ <laughs> ร้านลูกชิ้นครับร้านลูกชิ้นเป็นยังคือนางหันหลังอยู่นั่นน่ะ เออ เออ ลูกชิ้นรสเด็ดครับ ร้านน้ำครับน้ำส้มน้ำส้มยังไงวะนี่ น้ำส้มไออิ่ม